แฟนๆแห่คอมเมนต์หลังเต้ยจรินทร์พรควงไฮโซคิดค่ะ ทำเอาแฟนๆถึงกับกดไลค์แล้วก็แซวกันรัวๆเลยนะคะ หลังจากนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พรเผยภาพขณะชมงาน ศิลปะ และก็เช็คอิน Mocha Museum of Contemporary Art ค่ะ พร้อมแคปชั่น รูปนี้มันดูดอยากมองเรื่อยๆ แล้วก็แท็กหาไฮโซหนุ่ม คิดเบญจรงคกุลค่ะ โดยงานนี้นะคะ มีความพีคเมื่อไฮโซคิดเข้ามาคอมเมนต์แซวเต้ยจรินทร์พรว่า รูปเด็ดไอดอลต้องเป็นแนวตั้ง จะจำคำสอนของคุณเต้ยไว้ครับ ขณะที่สาวเต้ยนั้นนะคะ ตอบกลับว่า ห้าห้าห้า เน็ตไอคุณภาพค่ะ